นะครับพี่น้อง แมงจีนูนครับ แมงจีนูน แมงจีนูนบ้านเฮาพี่น้อง ครับพี่น้อง ตัวแดงๆ ไข่นะครับ แมงจีนูนนะครับ หวานมันกรอบกำลังดีเลยนะครับพี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยนะครับแล้วก็รสดีนะครับผม ใส่หลายมันสิเค็มนะครับพี่น้อง สูตรบ่าวหลองก็คือเอาไปต้มก่อนนะครับพี่น้อง เอาไปต้มก่อนนะครับ ต้มแล้วมาคั่วนะครับ บางตัวก็มีไข่นะครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มันๆกรอบๆนะครับ มีกลิ่นรสดีเกลือจักหน่อยนึงนะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ลืมซื้อข้าวเหนียวมากินพี่น้องเอ้ย หวานกรอบมันครับ ผู้ใดเคยกินเนี่ยเนาะครับ แมงจีนูนเนาะ แต่บ่แม่นแมงจีนูนแดงแถวบ้านเฮานะครับ แถวทางบ้านผมมันบ่แม่นจังซี่นะครับ แถวบ้านผมมันตัวแดงๆเนาะแมงจีนูนเนาะ ครับผม สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวหลองเด้อครับผมเนาะ ครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ๆน้องๆส่ำนี้เด้อครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับผม สวัสดีครับ